ตอนนี้ข้าก็ถึงระดับที่6แล้ว แต่ก็ยังอ่อนแออยู่ และตอนนี้ข้าต้องการสมุนไพรมาลองยาเพิ่ม ข้าจะคอยตามเจ้าจนกว่าข้าจะรู้ความจริงให้ได้เลย เอ๊ะ นี่นางตามข้ามาเหรอ งั้นเจ้าก็ตามข้าให้ทันก็แล้วกัน เอ๊ะ เขาจะหนีแล้ว ครึ่งนาทีต่อมา นั่นมันซ่องใช่ไหม ท่านสุภาพบุรุษขาเข้ามาพักดื่มชาก่อนได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ นี่แหละที่ข้าต้องการ ว่าไงน้องสาว สถานที่นี้น่าสนใจมากเลย พวกเจ้าพอจะแนะนำข้าได้บ้างไหม เอ๊ะ ทำไมหยางเฉินถึงมาซ่องเช่นนี้กัน พ่อรูปหล่อ เจ้าอยากให้พวกข้าช่วยอะไรงั้นเหรอ พวกเจ้าเห็นผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังข้าไหม อะ ทำไมงั้นเหรอ นางเป็นเพื่อนของเจ้างั้นหรือ แม้ว่านางจะเป็นผู้หญิง แต่นางมีงานอดิเรกที่แปลกๆอยู่ เจ้าอยากให้พวกข้าทำอะไรงั้นเหรอ ข้าจะให้เงินพวกเจ้า แต่พวกเจ้าต้องไปรับหน้าแทนข้า ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกข้าได้เลย เจ้าเป็นคนที่ใจกว้างจริงๆ ผู้หญิงคนนี้จะต้องโชคดีมากแน่ๆ สาวน้อย เจ้ามากับพวกข้าสักครู่ได้ไหม ไม่ต้องกังวลหรอก พี่สาวสองคนใช้เวลาไม่กี่นาทีหรอก ข้ารับประกันความปลอดภัยให้เจ้าได้ เอ๊ะ ขอให้สนุกนะ ยู่หยา ฮ่าฮ่าฮ่า หยางเฉินเจ้า สาวน้อย ไม่ต้องอายไปหรอกนะจ๊ะ เดี๋ยวพวกข้าจะพาเจ้าไปสนุกเอง พวกข้าทั้งคู่มีประสบการณ์กันมาก่อน เจ้าจะต้องมีความสุขแน่นอน พวกเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร สาวน้อยเจ้าจะรู้เองเมื่อเจ้ามากับพวกเรา มาเลย มาทำตัวให้สบายไม่ต้องอายหรอก เจ้าสองคนออกไป เอ๊ะ เร็วๆเข้า คุณหนูหยูมากับพวกเราซะ อะไรกันอีกเนี่ย พวกเจ้าเป็นใคร พวกเราเป็นทูตจากวัง ทูตจากวังเหรอ พวกมันจะต้องโกหกแน่ ถ้าหากพวกเจ้าเป็นทูตจากวังจริงแล้วก็ไปรอข้าที่โรงแรม ข้ายังมีธุระที่ต้องทำอยู่ แล้วข้าจะรีบกลับไป เอ๊ะ คุณหนูหยู ท่านจะไปไหน ข้าจะไม่ปล่อยให้ท่านไปไหนทั้งนั้น มีชายคนหนึ่งต้องการจะพบท่านในวัง เจ้าจะทำอะไร เอามือของเจ้าออกไปนะ ทั้งคู่เป็นผู้ฝึกฝนระดับ6 ข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกมันเลย คุณหนูหยู ถ้าท่านขัดขืนพวกเราแล้วก็ พวกเราจะไม่ออมมือแล้วนะ พวกเจ้าต้องการอะไร ออกไปจากข้านะ ท่านพ่อของข้าจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไปแน่ ถ้าพวกเจ้ากล้ามายุ่งกับข้า พ่อของท่านงั้นเหรอ เขาไม่สนใจท่านหรอก ตอนนี้ท่านเอาตัวเองให้รอดก่อนไหม ฮ่าฮ่าฮ่า หยุดพูดได้แล้ว รีบไปจับตัวนางมา อย่ามาแตะต้องตัวข้านะ หยางเฉินเจ้าอยู่ไหนช่วยข้าด้วย หืม เอ๊ะ ยู่หยา เจ้าตะโกนเรียกข้างั้นเหรอ เจ้าต้องพูดคำว่าขอร้องสิ เวลาเจ้าจะเรียกหาใคร เจ้าต้องพูดคำว่าขอร้องด้วยเข้าใจไหม หยางเฉิน ไอ้บ้า มันเป็นเพราะความผิดของเจ้านั่นแหละ เอ๊ะ โอ้โอ ข้าขอโทษนะ มันเป็นความผิดของข้าจริงๆ ไม่ ข้าจะไม่ยกโทษให้เจ้าเด็ดขาด งั้นเราค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลังก็แล้วกัน แต่ตอนนี้ข้าต้องการเคลียร์ปัญหานี้ก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้หนู เจ้าอย่าอวดเก่งให้มันมากนัก เด็กอย่างเจ้าจะทำอะไรข้าได้ ยู่หยา เจ้ามาหลบหลังข้าก่อน เดี๋ยวเจ้าจะโดนลูกหลงเอาได้ ไอ้เด็กเวรนี่ ข้าเกลียดที่สุดเมื่อไม่มีใครสนใจในตอนที่ข้าพูด เจ้าไม่ตายดีแน่ หยางเฉิน เจ้าต้องระวังนะ พวกมันทั้งคู่ไม่ใช่คนอ่อนแอเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ก็รู้แล้วสินะ ว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเรา แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เจ้าตายซะเถอะ ย่า มีแต่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะตัดสินความเป็นความตายของผู้อื่นได้ เอ๊ะ พลังแบบนี้ ผู้ฝึกฝนระดับที่6 นี่เจ้าไปอยู่ระดับผู้ฝึกฝนระดับที่6ตั้งแต่เมื่อไรกัน ย่า เจ้าก็แข็งแกร่งไม่เบาเลยนี่ ถึงเจ้าจะแข็งแกร่ง แต่เจ้าก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเราทั้งคู่ได้หรอก หยอ หยางเฉิน ระวัง จงออกมา สเปกตรัมสวูทรูปแบบที่7 การจู่โจมของปีศาจ เอ๊ะ อะไรกัน เอื้อ ไม่มีทาง เด็กอย่างเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร เจ้าเป็นใครกันแน่ ถึงเวลาที่พวกเจ้าจะต้องชดใช้บาปที่ก่อไว้แล้ว เอื้อ ฮะ โหดร้าย ทำไมเจ้าต้องฆ่าสองคนนี้ด้วย ถ้าข้าไม่ฆ่าพวกมัน พวกมันก็จะฆ่าเจ้า